สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเหรียญ Bitcoin ฟรีๆนะครับจากการขุดนะครับก็เป็นการขุดโดยที่เรานั้นนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับสามารถที่จะขุดได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ iPad แล้วก็มือถือนะครับหรือสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งนะครับสามารถที่จะขุดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์ตอนนี้ผมเปิดในส่วนของคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปนะครับในส่วนของการขุดนะในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับวันนี้ก็จะมาสอนขุดในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดนะครับในส่วนของบิลนะครับที่ได้รับเข้ามาเนาะผมก็ได้รับการฝากเข้ามาทุกคนนะอันนี้เลยทุกคนนะครับของวันนี้นะวันที่ ยี่สิบหก นะครับเดี๋ยวจะซูมแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่เลยเนาะเอาหายไปนี่นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับก็ได้รับการฝากเข้ามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด บี ที ซี นะครับโอเคนะก็นะครับผมน่าจ่ายเงินจริงนะครับในส่วนของอ่าแอปเอ้ยไม่ใช่เว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า cryptotab นะก็เป็นแอปก็ได้เหมือนกันนะหรือเป็น cryptotab browser นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของอีเมลนะครับอันนี้คือในส่วนของ Binance เนาะผมถอนเข้าบัญชีของ Binance เนาะสามารถที่ถอนเข้าบัญชีของ บิทคับ ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่ถอนเข้าบัญชีของ Stamp Pro ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะแต่ว่านะครับในส่วนนี้ผมถอนเข้าบัญชีของ Binance นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยถอนเข้าบัญชีของ บิทคับ นะครับอ่าอันนี้คือเป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่ได้รับเข้ามาเนาะวันที่ ยี่สิบหก นะครับเดือนธันวาคมนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลา เก้าโมงสิบเจ็ด นาทีอันนี้ก็คือว่าบิลในอีเมลก็คือเข้ามาก่อนนะแต่ว่ายอดเงินในส่วนของ Binance นะครับในบัญชีของ Binance คือจะเข้ามานะครับเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาเมื่อกี้หรือ สี่โมงเย็นเมื่อกี้นั่นเองนะครับก็นะครับในส่วนของ cryptotab นะก็คือเป็นอ่าเป็นตัวเสริมนะในส่วนของ Google Chrome นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะในส่วนของ Windows เหมือนตอนนี้ผมใช้ Windows นะเขาก็ขึ้นเป็นของ Windows ถ้าใครนะครับอยากขุดบนในส่วนของมือถือก็มีทั้ง iOS นะครับแล้วก็ Android นะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นของ Windows นะครับผมใช้คอมพิวเตอร์นะเดี๋ยวผมจะลองทำการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์แล้วก็จะทำการสาธิตในการขุดนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับโดยที่ว่าไม่มีการลงทุนนะครับในส่วนของอันนี้นะครับก็นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจนะในส่วนของการขุดนะครับบิทคอยฟรีๆนะก็สามารถที่ไปค้นหาตามชื่อนี้เลยนะ C R Y P T O T A P นะครับ cryptotab หรือจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เช่นกันนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะทำการกดดาวน์โหลดนะก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ผมก็จะทำการกด ดาวน์โหลดเลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนนะก็ตอนนี้นะครับทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ อ่าติดตั้งเลยนะครับอ่าก็กดติดตั้งนะครับผม แล้วก็กด yes ไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเตรียมพร้อมอยู่นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าลืมไปทุกคนนะ cryptotab นะในส่วนของการที่เราจะสมัครสมาชิกนะครับ มันต้องสมัครสมาชิกด้วยการใช้อีเมลนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสอนแล้วก็ สอนสาธิตอันนี้ก็กดปิดก่อนนะครับโอเค ก็นะครับให้เรานะมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น อ๋อมันเล็กนะครับอ่ะมันเป็นแบบนี้ทุกคนนะก็ นี่ทุกคนนะมันต้องกดตรงนี้ แต่ว่าเราจะทำการสมัครสมาชิกก่อนให้กด yes ไปก่อนนะ อันนี้เขาก็จะอธิบายนะ ว่าถ้าเรานะครับ อันนี้คือในส่วนของการ อ่า grow your mining network คือเป็นการแนะนำเนาะสามารถที่จะแนะนำนะครับ สิบ ชั้นลึกโดย โดยที่ว่าเราแนะนำได้ถึง สิบ ชั้นลึกเลยทุกคนนะ ก็ถือว่าเยอะมากทุกคนนะครับ อันนี้ก็ long term นะอ่านี่ก็กดไปแล้วก็กด sign up นะครับ อันนี้ก็ปิดไปก่อน sign in นะครับ sign in หมายถึงว่าเข้าสู่ระบบนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มี บัญชีนะ หรือเราจะสมัครสมาชิกนะครับ ก็ ให้เรานะครับทำการ กด sign in แหละ ก็คือให้เขาเขาต้องการให้เรานั้นสมัครสมาชิกโดยการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail นะครับ Gmail คือต้องเป็นของ Google นะครับ อย่างเดียวนั่นเองนะ ก็ให้เรานะครับเข้าสู่ระบบผ่านบัญชีของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งนะครับเมื่อคนที่เพิ่งสมัครมาใหม่เขาจะส่งอีเมลยืนยันไปที่อีเมลนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่มี อีเมลแล้ว หรือคนที่เล่นแอปนี้แล้วหรือเล่นเว็บไซต์นี้แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบของอีเมลตามปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่อีเมลก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มี เหรียญนะครับของ Bitcoin อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า ซาโตชินะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่มีอยู่ปัจจุบันเนาะ เราสามารถที่จะขุดได้นะครับ โดยการที่มันไม่มีตัวขุดตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นหน้า dashboard ก็คือเป็นหน้า affiliate นะครับ พอเป็น crypto affiliate ก็คือเป็นการแนะนำนะครับ ในส่วนนี้ก็เราจะถอนเงินได้นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน เนาะ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น หนึ่งศูนย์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  นะ ก็คือเป็น หนึ่งพัน นั่นเองเนาะ เราถึงจะสามารถที่จะถอนเงินได้เนาะ ขั้นต่ำนะครับ ก็ในส่วนของ payment history ก็คือเป็นประวัติการถอนเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปเนาะ วันนี้ก็คือวันศุกร์วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าเงินเข้าวันที่ สิบหก นะ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง วันด้วยกันนะ วันที่ สิบเก้า ก็ถอนมาอีกประมาณ หกพัน ซาโตชินะครับ แล้วก็อันนี้ก็วันที่ สี่ นะครับ ก็ถอนไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ซาโตชินะครับ เดือนธันวาคมก็ถอนไปแล้ว สาม บิลด้วยกันนะครับ ก็เงินเข้ามาทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Binance นะครับ อ่า โอเคนะ ก็เดี๋ยว เราจะทำการขุดนะ ก็วิธีการขุดเดี๋ยวผมจะทำการย่อแป๊บหนึ่งนะอ่าให้เรานับกดตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าใครใช้ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะ กดตรงนี้นะครับอ่ากดปักนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้าของการขุดนะครับ ซึ่งนะครับหน้าของการขุดตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกอะไรบ้างนะ อ่ามันก็จะบอกในส่วนของอันนี้คือเป็นในส่วนของการ อ่าเขาเขาเรียกว่าเป็นการซื้อหรือเปล่านะ นี่นะกดไปปั๊บมันก็จะมีการให้เราซื้อ อันนี้คือเป็นการจอยแล้วก็เป็นการแนะนำเพื่อนแล้วก็จะได้เป็น profit แล้วก็มีการซื้อ Cloud Boost ด้วย อันนี้คือเป็นการลงทุนเราไม่ต้องทำนะ เราสามารถที่เล่นฟรีได้นะ อย่างเช่นกด mining ตรงนี้กดไปปั๊บทุกคน ถ้าเรากดไป max ก็คือว่าเขาจะใช้ ซี พี ยู หรือทรัพยากรคอมพิวเตอร์ของเราทั้งหมดนะครับ ก็คือ ซี พี ยู นะในการขุดของเรานะ ซึ่งนะครับมันจะทำให้เครื่องของเรานั้นช้า ถ้าเราทำงานไปด้วย แนะนำให้เราเปิดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะ มันก็จะทำการ starting นะ ก็คือเริ่มนะกำลังเริ่มในการที่จะขุดนะครับ ในส่วนของ Cloud Boost ตรงนี้คือเป็นการลงทุนนะ เราต้องซื้อ Cloud Boost นะครับคูณ หกสิบ นะแนะไม่แนะนำให้เราซื้อตรงนี้นะครับ แต่ถ้าถ้าใครอยากอยากซื้ออันนี้คือแล้วแต่นะ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเปิด Task Manage นะครับ ตรงนี้ว่าอ่าเขาใช้ทรัพยากรตอนนี้ใช้ ซี พี ยู นะครับอ่าตรงนี้ดูสินะผมยังเปิดไม่หมดนะ แต่ว่าตอนนี้ผมอัดคลิปไปด้วยไง มันก็เลยใช้ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ มันใช้งานเต็มนะครับ ก็แนะนำให้เราลดลงด้วยหรือไม่ก็ อ่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของผมนะ ตอนที่ผมขุดในส่วนของมือถือนะครับ มันก็ได้รับพลังงานเยอะนะ ได้รับประมาณ หมื่น กว่าเนาะ อันนี้เปิดในคอม คอมก็ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด นะ ก็ใช้ไปประมาณ สามพัน กว่านะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นการขุดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็ขุดขุดไป อันนี้คือกำลังขุดของมันเนาะ แล้วก็จะแปลงเป็นเหรียญที่เป็นซาโตชิตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับที่ผมได้รับเหรียญซาโตชิมานะครับผมนะก็มาจากการขุดนะครับน้อยเองนะ แต่ว่าส่วนใหญ่คือมาจากการ mining network นะครับ ก็คือเป็นการแนะนำนะครับให้คนมาเล่นอ่า cryptotab นั่นเองนะ อย่างที่ผมขุดเองก็ได้แค่ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ซาโตชินะครับ หรือตีประมาณเป็นเงินดอลลาร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์สี่หก ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะครับ แต่ว่าในส่วนของ mining network ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันเก้าสิบสอง ซาโตชินะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ สี่สิบห้า ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะครับ สี่สิบห้า ดอลลาร์ ยู เอส ดี ก็ประมาณกี่บาทเดี๋ยวเราลองดูนะ สี่สิบห้า ยู เอส ดี นะครับ ก็ตกประมาณ สองบาทนะครับ นี่ละเปล่า ที เอช บี เอามันไม่ขึ้นทุกคนนะ ก็ประมาณถ้าตีตีก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะ ประมาณนั้นนะครับ อ่า ก็วิธีการถอนเงินนะครับ ก็มาที่ตรงนี้แล้วก็กด withdraw ไปนะครับ อันนี้ถ้าเราจะถอนเงินนะ แต่ว่าเราต้องมีนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน ซาโตชิ หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง บี ที ซี นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมก็ยังไม่สามารถถอนเงินได้นะ เพราะว่าต้องรอให้ถึง หนึ่งพัน ซาโตชิก่อนนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ต้องการแนะนำนะครับ ก็ให้เรากด copy ตรงนี้นะ อันนี้คือในส่วนของคอมพิวเตอร์นะกด copy ไปแล้วก็ส่งไปยังคนที่เราจะแนะนำนั่นเองนะครับ ก็เล่นฟรีนะ ไม่มีการลงทุนนะครับ จะได้รับค่าแนะนำด้วยนะครับ ในส่วนของการขุดนะ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่ผิดนะครับ ในส่วนอันนี้เนาะ โอเคนะครับ ทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะเปิดที่ Affiliate Dashboard นะครับ เขาเขียนแล้วเปล่าว่าได้รับมากี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ได้บอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Dashboard ว่าสถิติต่างๆนะครับ มีการดาวน์โหลด แล้วก็มีการเปิดลิงก์กี่ครั้ง แล้วก็มีการกดติดตั้งแล้วเท่าไหร่นะครับ เหมือนวันนี้ก็วันที่หกก็ยังไม่มีการติดตั้งนะครับ อันนี้คือ Active Miner หรือ อ่ากำลังใช้งานอยู่ตอนนี้นะ วันนี้ก็ สิบสาม นะครับ สิบสาม ในเลเวลที่หนึ่งก็ สิบสาม เครื่องเนาะ อันนี้ก็เลเวลที่หนึ่งนะครับ ก็ Active ไป ยี่สิบ เครื่อง แล้วก็เลเวลที่สองก็ Active ไป หนึ่ง เครื่องนั่นเองนะครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า เมื่อวานนะครับ อันนี้คือเป็นการแนะนำนั่นเองเนาะ ก็คือถ้าเราแนะนำเยอะเราก็มีโอกาสที่เราจะได้รับเยอะนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็ถ้าใครสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ